บอกว่า อั่น ปกติมันก็
กับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมครับวันนี้เราอยู่
เอามามาพี่น้อง
ฮะทำอะไรเบิกทรัพย์
ปูบ่ เอามาพอดีปูบ่มีแนวสันเพนก็ได้บอกฮวงกับอันซื้อไก่ติดรถมา
เออ ซื้อไก่มาพอดีนะครับ
น้ำก็บ่มีเด้อพี่น้อง
โอ้ไม่มีอะไรฉันเลยนะครับ
ไผสิทำบุญก็มาเด้อมาอันหาปูเพิ่นแหน่อันวัดป่ากลางน้ำ
โอ้ยครับผม
ได้สิตำบักฮุ่งให้ปูสัน
ครับ จังหวะที่ทางช่องมาพอดีซื้อไก่มาตัวหนึ่งนะครับพอดีเลยปู่ไม่มีอะไรฉัน
จ้า จ้า แม่น
เบิกทรัพย์ก็ได้มาตำส้มตำ
ตำบักหุ่งนี่ล่ะตำแซ่บโอ้ยตำเหล้าเมื่อคืนเสียดายแห้ง
นะครับถวายเพล ครับผม โอ้เอา
แต่ว่าเลขปูเขาได้สี่สามเลขกระลาตาเดียว
ใช่ครับ เลขกะลาตาเดียวเข้าอยู่เนาะ
จ้า มื้อนี้ต้องวดต้องไปถามปูเด้อพี่น้องบัดนี้
ครับ นี่นี่นะครับผม มีไก่อยู่จานเดียวเนาะปู่เนาะ
โชคดีได้นี่อันนึกจังไดผู้ซื้อไก่
ครับ
จอดซื้อไก่แน่ว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวส้มตำถวายปู่ก่อนนะครับอ้าวตอนช่วงรอนะฮะ เราจะมาถามแนวทางปู่กัน นะครับ ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
ไปไกลบ่ท่านมันไกลอยู่หนองแสงเนาะค่ะ
เออ
ครับ
ตื่นบ่ท่านเพลียมาหลายมื้อ
เป็นยังไงครับปู่
บ่ได้นอนมาหลายมื้อหลาย
ที่ว่า จะ ไปอยู่เมืองเลยแหละครับปู่
ไปหาปูกลางน้ำกันนะ
อืมคือว่าปกติก็
ว้าย
ยังบุญหลายอยู่เห็นหน้า เอฟ ซี มามื้อนี้ก็ ปกติว่าสิเดินทางมื้อนี้ล่ะบาดนี้ก็เลยโทรเคลียร์กันว่า เอ่อมื้อวันจันทร์เด้อปู่ว่าซั่นมื้อวันจันทร์ว่าซั่น
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นสิท่าอยู่เพิ่นมันก็สิ
ปูกับไปน้ำเพิ่นบ่จ้า น้ำเพิ่น
ท่าอยู่เพิ่นว่าก็มื้อวันจันทร์ค่อยไปว่าซั่น
ผมบ่ไปหรอก
อยู่นี่เห็นบ่จ้า
นี่แหละ
อื
ก็เลยมื้อวันจันทร์
ม
ปูฝันแน่บ่อยู่นี่
ก็สิ เดินทางว่าซั่น
ผมบ่ได้ฝัน
ครับ
ตะกี้ผมแม่นเพิ่นผมเป็นไหนบุ
ก็คือว่าปู่จะเดินทางที่ที่เขาถวายที่ให้ใช่ไหมครับปู่
ก็บ่แม่นเชิงว่าถวายดอกแต่ว่าเพิ่นว่า เห็นต้นโพธิ์ใหญ่พันปีอยู่หั้นรึมันแบบใดเพิ่นก็เว้ามาว่ามันต้นโพธิ์ใหญ่นะ
ครับ
เพราะว่าภูมิเพิ่นนั่นก็คือจั่งสิคิ้วจั่งซี้นะ
ครับ
ก็เลยว่าพอเป็นแนวทางพอสิ ห่าเที่ยมันเข้าเก่งเก่งเนาะ
ครับผม
มันก็เข้าจักสามตัวเก่งเก่งซี้เราก็บ่แน่นอนบ่นอนดอกเพราะว่า ก็หาแนวทางแบบนี้พอได้ช่วยเหลือญาติโยมไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
มันก็กระเด็นกระดอนอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่ามัน
ยังบ่ได้ล่างหรอกมันแต่ผู้ชายเนาะ
เข้ามั่งบ่เข้ามั่งเพราะว่าภูมิเพิ่นบ่อยาก
ผมว่าบ่ค่อยได้อยู่นำเพิ่นเพิ่นมาหา
นั่นปานใดอยู่ สำนักสงฆ์นี่เพราะว่าบางครั้งมารมันก็ผจญมันหลายโพด
ครับผมเอาแต่ว่า
มีมาร มีมารหลายโพด
กะลาตาเดียวนี่ก็สามงวดแล้วนะครับปู่เข้ามานี่ครับ
เออแต่ว่างวดนี้ก็ลองเบิ่งสวดอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้
ครับ
มันก็เข้ามา เอ่อหางเดียวคือเก่าหั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ขึ้นลงเอาเด้อเพราะว่ามัน เอ่อ เป็นเลข แปดสามห้า
งวดนี้แหละครับปู่
เอองวดนี้แปด
ขึ้นลงเหมือนเดิมไหมครับปู่
ก็ ก็บ่รู้จักว่าขึ้นลงแต่ว่าหากขึ้นลงเอาเองเพราะว่า ก็คืองวด สองสองศูนย์เนาะ
ครับ
คืองวดสองสองศูนย์นี่มันก็มาสองสองหนึ่งจั่งซี้
อืม ครับ
งวดมันมันมาสองเอ่อสองสองสามห้าก็ว่าสองสามสี่แหน่สองสามหกแหน่ก็ให้ขึ้นลงเอาเพราะว่าทางหลังมันบ่แน่นอนเราจับเลขเอาแม่นบ่
ครับ อืม ครับผม
งวดนี้มันมาแปดสามห้าเราก็ขึ้นลงเอา
ครับ
แต่มันก็สิหลายหางเดะขึ้นลงนั่นเออ
กันไว้นะปู่เนาะ
อืม
ครับ
บ้านนี่ไสครับ
แต่ว่าเลขล่างก็ได้มาพร้อมแล้วล่ะ
เลขล่างตัวไหนครับปู่
เลขล่างก็ยิงสองห้าตัวเดียวไป
อุดรเท่านี้บ่ บ้านนี่ยังกว่าบ้าน
ล่างคือสองห้าตัวเดียวใช่ไหมครับ
เออสองห้าตัวเดียวนะ
โอ้ ครับผม
บ้านนี่ยังซื้อบ้านบ้านบ้านมันก็ใกล้
ปู่กลางน้ำ
ตำบลหยัง ตำบลโอ้
เพิ่งทำเมื่อคืนเหรอครับปู่
เออทำมาขึ้นนั่นล่ะกะลาตาเดียวทำมาขึ้น
กะลาตาเดียว ที่ทำได้คือแปดสามห้านะปู่เนาะ
เออแปดสามห้า
ครับ ขึ้นลง ครับ นี่นะครับ
มาก็บ่ผิดหวังดอกบอกไปโลด <laughs> เพราะว่ามันกระเด็นกระดอนมาหลายงวดแล้วโอ้
โอ้แต่ว่ากะลาตาเดียวก็ถือว่าแม่นอยู่นะปู่เนาะ
เออมันมา
สามงวดแล้วนะครับผม
มันมาอยู่แต่ว่ามันขยับมันบ่เข้าสามซื่อๆมันบ่เข้าสามตัวนะ
ครับ
มันสิเข้าสองตัวพยายามเข้าสองตัว
เอาแต่ว่าศูนย์สี่สี่
แต่ว่าเราขยับขยับขึ้นขยับลง
ศูนย์สี่สี่ก็เข้าสามตัวนะครับปู่
ฮะ
ศูนย์สี่สี่ครับ
สี่สี่เลย
ที่ว่าเจ้าของเก่าเขาทำไว้ครับผม
เออศูนย์สี่สี่สามตัวก็เข้าเต็มๆนั่นแหละ
ครับ
บาดก็มาต่อจากศูนย์สี่สี่มันก็มาต่อ
สองสองสองหนึ่ง
สองสองศูนย์มันเข้าสองสองศูนย์
แต่มันงวดนั้นมันออกสองสองหนึ่ง
แต่ว่ามัน เออมันเฮามานั่งตีผู้เดียวอยู่เฮาก็ตีเลขบ่เป็นนะเพราะว่ามันก็ศูนย์นี่ก็กลายเป็นหนึ่งเป็นหยังไดเนาะ
ครับ เพราะว่า
มันก็มันก็ตีบ่เป็น
กะลาอันนี้ต้องขึ้นต้องลงใช่ไหมครับปู่
เออขยับให้เพิ่นแหน่นิดๆหน่อยๆเพิ่นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ก็ผู้สิสลัดขึ้นสลัดลงสับเลขสองตัวนี่ก็บ่น่าสิพลาดดอก
ครับ
ว่ามันมามันมาเต็มหมดดอกคือว่ามันออกตัวเก่าอะนะแปดมันมาเอ่อเพียงแต่หลักหลักร้อยซื่อๆ
เอานี่ไปใส่น้ำเนี่ยว่าถัง ผักแยง
เพราะว่ามันออกมาสามห้าคือเก่าหั้นน่ะ
ครับ
ก็บ่คิดว่ามันสิออกมาตัวเก่าหรอกมันสิตีท้ายคือจั่งเอ่องวดสามสองก็บ่รู้คือกันน่ะ
อืม
เพราะว่าเลขมันก็มันก็แบบที่ว่ามันจั่งใด
ครับ
เราก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
ปู่ก็กำลังจะเดินทางพอดีใช่ไหมครับ แต่ว่าเขามาเลื่อนให้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมครับปู่
เออว่าสิไปตั้งเอ่อศาลพระภูมิไว้ก่อน
ครับ
ขอตัวดีนำเพิ่นห่าเที่ยมันเข้ากันทางเดียวกันก็สิ ก็สิได้โยมมันซั้นตั่วเนาะ
ครับ
เดือดไป
อืมแต่ว่า
ก็
ปาไปเลยเลย
ก็จะย้ายไปอยู่ที่นู่นเลยเหรอครับปู่หรือว่าไปไปมามาครับผม
อ๋อก็ไปส่องเบิ่งซื่อซื่อนั่นล่ะแต่ว่าคันหม้องใดภูมิเพิ่นให้เต็มเต็มจั่งซี้เราค่อยปักหลักแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ
ครับ อ๋อเราเราก็ไปดูก่อนว่าภูมินั้นนะให้แม่นไหมใช่ไหมครับปู่
เออ เออ มันก็สิค่อยเลื่อนไปคือจั่งงูเหลือมหาเหยื่อล่ะติ
<laughs>
<laughs> หม้องใดเพิ่นให้คิ้วสามตัวจั่งซี้เราก็ปักเดียวโดนอยู่ล่ะ
ครับ
เออ เราอาศัยภูมิเพิ่น
<laughs> ครับผม
ภูมินี่เพิ่นบ่มั่นใจเราว่าเราสิสร้างแท้บ่รึจั่งใดก็บ่รู้แหละ
โอ้ถ้าปู่ไปปุ๊บก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ก็เพิ่นสิไปนำกันบ่รึเพิ่นสิอยู่ปักหลักท่าอยู่นี่ก็บ่รู้
โอ้ตอนนี้ก็มีอยู่สอง
อืม
สององค์เนาะปู่เนาะ
อยู่นำกันสององค์ล่ะกับอาจารย์ใหญ่เพิ่น
สองรูปสององค์ ครับ
เพิ่นก็ไปมามาแหล้วเพราะว่าก็มันก็อยู่นี่มันก็ขาดเขินเรื่องเกี่ยวกับหม้องที่พักที่เซาแหน่ล่ะเพราะว่าทุนปัจจัยเราเพิ่นบ่ทันได้บ่ทันได้เต็มเต็มจักงวดจั่งซี้นะ
ครับอาหารการกินก็ยังไม่มีเลยนะปู่เนาะ
เอ อก็บ่เป็นหยังดอก
ครับ
ก็กินได้ตามเกิดตามมีนั่นล่ะ
อืม
ลางเที่ยก็สิหาแพเรไรข้าวสารมาไว้ท่าต้มกิน <laughs>
<laughs>
พากันนึ่งข้าวกินเป็นอยู่
ครับ
<laughs>
ส่วนกะลาตาเดียวเพิ่งทำเอาเมื่อคืนได้แปดสามห้าใช่ไหมครับปู่
เออแปดสามห้าตัวเดียวเนี่ยแต่ว่าเราก็ขยับเอา
อืม ได้แปดสามห้าตัวเดียวนะครับกะลาตาเดียว
อืม ลาตาเดียว
สามงวดก็ถือว่าเข้าทั้งสามเลยนะครับปู่แต่ว่าต้องขึ้นลงเนาะ
เออมันเออมันมาเรื่อยๆเราก็ขอไปเรื่อยแต่ว่าเราก็จับจุดเพิ่นบ่ทันได้อยู่ว่ามันสิขยับแหน่ตัวใดแหน่จั่งซี้
ครับ
อืม
แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นตัวตัวข้างหลังขยับขึ้นขยับลงจั่งซี้นะ
เลขงาม เพียง
อืมโอ้ครับ
ค่ะ
ก็เป็น
เอ่อ
ส
แนวทาง
งว
าธุ
นะครับ
ดก่อนมันก็สองไอ้เอ่อสองสาม
ปู่ แต่ว่าเลขปู่ก็
สองสามห้ามันก็เลยเป็นสองสามสี่จั่งซี้
เข้าอยู่บ่หั้นเนาะ
เออตรงนี้ก็
กะลาตาเดียวแม่นอยู่เดะปู่
ก็ถือว่าเขาถือว่าเข้าสองตัวก็มาคุงวดแล้วเข้าสองตัวอยู่แต่ว่าเราก็กลับกลับเล่นเอาว่าขยับขึ้นขยับลงให้เพิ่นแหน่
จ้า
อืมสองตัวนี่ทุกงวดเลยเหรอครับปู่
มันมันบ่ทันได้เต็มหลักสามบ่ทันได้เต็มร้อยอยู่
คือ ตอนนี้มีมีปู่เพิ่นมาอยู่นำเนาะค่ะเนาะ
อืม
เป็นสององค์เนาะค่ะ
อืม
แต่ปู่เพิ่นก็แต่กี้คิ้วคือกันเด้อนะ
โอ้
เพิ่นก็คิ้วคือกัน
ครับ
เพิ่นก็เล่นมานำกันนั่นล่ะเพราะว่ามันสายเดียวกันเราก็
ค่ะพอได้ มีสององค์เนาะค่ะพี่น้อง
เออพยายามสวดอิหยังก็เบิ่งจั่งซี้
ค่ะผู้ใดสิมาจั่งหันก็ได้เนาะ
ครับ
มันก็ต้องเจ๋งจักงวดอะคิดว่ามันสิเข้าอยู่นี่
ก็ถือ
บนแม่นบ่
ครับ
เอ่ออัน
บ่แม่นมันมันออกเลขบนเนาะ
อืม
เออแต่
มาเลข
เอารอบ
ว่า
บน
รอบนี้มันมีตัวเก่าด้วยเนาะปู่เนาะแปดสามสี่เนี่ย
เออมันแปดสามห้าเนี่ยแปดสามสี่แปดสามเอ่อสามหกมันก็ว่าไป
เฮ็ดเฮ็ดได้ตัวเก่าเลยบ่ปู่นี่
มันเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนแต่หลักร้อยซื่อ
เปลี่ยนแต่หลักร้อย
มันย้างอยู่ก็แปลว่ามันสิเล่นหักศอกแบบใดก็บ่เข้าใจคืองวดสามสองเนาะ
อืมบ่แน่เดะ
ครับ
ก็สิแปดสี่ไปจั่งซี้ก็ได้ดอกปู่
เออเราก็
วนอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาก็ให้ปู่สันเขาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณปู่ค่ะ
ครับผม ครับสาธุครับ